สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการ RMU CHANNEL ประจำวันพุธที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 สำหรับวันนี้พบกับดิฉันทัดดาวดวงจันโชติที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมทั้งข่าวอื่นที่น่าสนใจค่ะ มาติดตามชมข่าวแรกในวันนี้นะคะ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ อบรมการใช้หอสมุดและฐานข้อมูล เตรียมความพร้อมนักศึกษาใหม่ก่อนเปิดภาคเรียนค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นางประภาพร พิมพาศรีพิรม ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมด้วยบุคลากร ได้อบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี ภาคปกติประจำปีการศึกษา 2559 ในหัวข้อการใช้ห้องสมุดและฐานข้อมูล ตามโครงการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนสำหรับนักศึกษาใหม่ สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ประกอบด้วย วิธีการใช้งานห้องสมุด การสืบค้นข้อมูลออนไลน์ ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย การยืมคืนหนังสือ การให้บริการทางสารสนเทศอื่นๆ เช่น บริการคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต การให้บริการด้านโสตทัศนูปกรณ์ ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาใหม่ทราบถึงแหล่งบริการของมหาวิทยาลัย และเข้าไปใช้บริการให้มากยิ่งขึ้น เนื่องจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นหน่วยงานสนับสนุนด้านการจัดการศึกษา และเป็นคลังข้อมูล และความรู้ให้สืบค้นศึกษาด้วยตนเองมากมาย ที่สำคัญบริการฟรีค่ะ มาติดตามชมข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการวิเคราะห์กรอบตำแหน่งชำนาญการชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษ และการวิเคราะห์ค่างานของบุคลากรสายสนับสนุน โดยนะคะจัดโดยกองบริหารงานบุคคลสำนักงานอธิการบดี ณ ห้องประชุม 4B ชั้น 4 อาคารศูนย์ประสาทและคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งในงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินายเรืองชัยจรุงศิรวัฒน์ซึ่งจะมาเป็นวิทยากรพิเศษนะคะในการบรรยายให้ความรู้ในการอบรมในครั้งนี้สำหรับบุคลากรท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานได้ในวันและเวลาดังกล่าวค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นนะคะในวันที่ 23-24 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ค่ะ และนี่ก็คือความน่าสนใจที่ทางทีมข่าว RMU CHANNEL นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ สำหรับวันนี้ดิฉันทัดดาวดวงจันทร์โชติพร้อมทั้งทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับ ไปจากเพชรบูรณ์
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ปปง.ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาดถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง.อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาดด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน